ปูตินออกมาเคาะแล้วนะคะว่าอนาคตของยูเครนที่แท้จริงต้องเป็นอย่างไรค่ะ ก็ปูตินเสนอแล้วนะคะว่าควรจะให้ UN หรือว่าสหประชาชาตินะคะเข้าไปดูแลเป็นผู้ปกครองยูเครนชั่วคราวค่ะ จนกว่าจะมีการล้างบางนะคะ จนกว่าจะมีการปัดกวาดเช็ดถูบ้านให้เรียบร้อย เนี่ยแหละค่ะคือสันติภาพที่ถาวรที่ ฝ่ายของรัสเซียฝ่ายของปูตินพร่ำหามาตลอดนะคะว่า ปูตินไม่ได้มองแค่ว่า 4 แคว้น 5 แคว้นที่เคิร์สหน้างานในเวลานี้สั้นๆนะคะไม่ได้มองแค่ทะเลดำ30 วันไม่ได้มองแค่พลังงาน 30 วันนะคะ แต่ปูตินพูดเสมอว่ามันต้องเข้าไปถึง ต้นกำเนิดนั่นก็คือนาโต้แล้วจุดหมายปลายทางของมันนั่นก็คือความยั่งยืน ซึ่งยูเครนจะยั่งยืนได้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการล้างเช็ดบ้านใหม่หมดเลยนะคะ ปูตินก็เลยเคาะออกมาแล้วค่ะว่าควรจะให้ UN นะคะองค์การสหประชาชาติเนี่ยเข้าไปดูแลยูเครนเป็นการชั่วคราว เพราะตอนนี้ทุกคนรู้ดีอยู่ว่าเซเลนสกี้เนี่ยนั่งเก้าอี้ทิพย์อยู่นะคะหมดวาระไปจะปีแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมนี้ก็6 ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะลงนามข้อตกลงใดๆได้เลยนะคะปูตินบอกว่านี่ไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางออกเพียงทางเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเคาะมาแล้วค่ะประเด็นนี้นะคะแต่ UN เนี่ยคงจะเป็น UN ของในนามสหประชาชาติสมัชชานะคะ ที่ทางด้านของรัสเซียจีนแล้วก็สหรัฐในยุคนี้ภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสามารถที่จะยกมือโหวตผ่านสิ่งต่างๆได้สามารถวีโต้ได้ซึ่งตอนนี้มีเสียงมากกว่ายุโรปอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดจนกว่าจะเข้าไปนะคะมีการแก้ไข มีการปรับเปลี่ยนการเลือกตั้งนะคะเคลียร์ทางด้านของเซเลนสกี้ค่ะแล้วก็ จะมีการฟื้นฟูกฎระเบียบใหม่ๆกฎกติกามารยาทใหม่ๆรัฐธรรมนูญใหม่ๆในประเทศของยูเครนด้วยนะคะเนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะทำให้รัสเซียเนี่ยหายใจได้โล่งอกโล่งคอไปแบบยาวๆนะคะเพราะเรารู้ดีว่า ในยูเครนเนี่ยมีอะไรอยู่นะคะก็เป็นกลุ่มของนาตั้งแต่เหตุการณ์โลกครั้งที่2นั่นแหละค่ะ ก็ปูตินเน้นย้ำนะคะว่านี่ก็เป็นสิ่งที่บอกซะขนาดนี้แล้วเนาะไม่ทำก็คงไม่ได้ค่ะก็คงต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าทรัมป์เองก็ต้องเคาะตามปูตินอยู่แล้วนะคะก็คงจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าสมัชชาของสหประชาชาติเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับหมวกฟ้านะคะพวกหมวกฟ้าเนี่ยเป็นพวกนาโต้อยู่ดีนะคะที่รัสเซียออกมาบอกเสมอว่าไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่พอจะมองเห็นรูปเห็นร่างแล้วล่ะค่ะรัสเซียเองก็ออกมายืนยันนะคะว่าเดินหน้าต่อ 30 วัน ตามที่ให้คำมั่นไว้ค่ะ เพราะว่าทางด้านของยูเครนเนี่ยก็ยังคงตุกติกอยู่นะคะ แต่ปูตินก็ไม่สนใจหรอก ก็ออก เงื่อนไขออกมาว่าหากตุกติกก็จะยกเลิกถือเป็นโมฆะแต่จริงๆแล้วก็ไม่หรอกค่ะ ก็เดินหน้าต่อหลับตาข้างหนึ่งไปนะคะ เพื่อที่จะให้บรรลุเนี่ยแหละค่ะ ส่วนฝ่ายสหรัฐเองก็บอกนะคะว่า 30 วันและอาจจะต่อ 60 วัน ต่อ 90 วัน ต่อ 100 วันก็ได้นะคะ ก็เหมือนกับทางรัสเซียบอกค่ะ เพราะว่าวันนี้ปูตินเองก็ออกมาบอกว่าทรัมป์มีความจริงใจที่จะปิดจ็อบจริงๆ รัสเซียก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ได้มีเงื่อนไขที่จะไม่ปิดเลย เพียงแต่ว่าจะต้องอยู่บนความรอบคอบนะคะ แล้วก็รัดกุมเท่านั้นเองค่ะ อย่าแปลงเจตนาเป็นอย่างอื่นนะคะ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของปูตินค่ะ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่อาร์กติกนะคะ ไปที่มูมันค่ะ โหสำคัญเยอะแยะมากมายเลยวันนี้คลิปเยอะนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามกันได้ เพราะว่าไปทั้งเรื่องการค้าไปสร้างเมืองท่าแห่งใหม่นะคะ จะไปเปิด port ใหม่ที่ขั้วโลกเหนือที่อาร์กติกเนี่ยแหละค่ะ แล้วมันก็ยังจะไปต่อเรื่องของ กรีนแลนด์ของทรัมป์ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ทางด้านของรัสเซียไม่ว่าจะปูตินวันนี้ก็ออกมาพูดด้วยตัวเองเลย แล้วก็ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศลุงเก้ของเราก็ออกมาพูดด้วยนะคะว่าเขาเข้าใจหัวอกของทรัมป์นะว่าทำไมต้องการกรีนแลนด์ เพราะมันก็จะเหมือนกับยูเครนกับรัสเซียในเวลานี้ที่มันจำเป็นจะต้องมี เกาะกลางถนนเนาะเอาไว้นะคะ เพราะว่า แล้วเดี๋ยวไปเล่าต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ เรื่องของกรีนแลนด์สนุกแน่ๆค่ะ ติดตามแล้วกันนะคะ